การอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวิสุทธิ์สุขหลักทองผู้อำนวยการโรงเรียนไทรทองวิทยาครับ ขบวนแรกครับเป็นขบวนธงนะครับขบวนธงชาติขบวนธงเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่เคลื่อนขบวนผ่านหน้าบริเวณประลัมพิธีนะครับ และขบวนนักกีฬาขบวนที่หนึ่งครับขบวนจากเทศบาลตำบลโพนทรายครับสีส้มนะครับ ครับขบวนเทศบาลตำบลโพนทรายครับนายนำโดยนะครับท่านนายกอุดมบุญดาครับนายกเทศมนตรีตำบลโพนทราย ขบวนที่สองครับขบวนสีแดงครับจากส่วนราชการอำเภอโพนทรายครับ ผู้ที่เป็นคทากรนะครับ ผู้ถือป้ายครับนางสาวเมษาจุไรนะครับนางสาวภาวินีภูลสุขนะครับ ขบวนส่วนราชการครับประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ว่าการอำเภอโพนทรายชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขบวนที่สามครับขบวนสีน้ำเงินนะครับ ขบวนสีน้ำเงินนะครับขบวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโพนทรายครับผู้ถือป้ายนะครับ ก็เป็นขบวนนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับทั้งสิบเก้าโรงเรียนนะครับท่านนายก สมาคมครู อำเภอโพนทรายนายกผู้บริหารอำเภอโพนทรายท่านประธาน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สองอำเภอโพนทรายนะครับ ขบวนที่ สี่นะครับขบวนสีฟ้าครับจาก อบตศรีสว่างนะครับ ผู้เป็นคทากรครับคุณครู เกษลินกุศลินสีน้อยครับคุณครูปริญญาแก้วพวงแห่ นางสาวทอฝันสุวรรณพันธ์ครับผู้ถือป้ายครับนางสาวกฤติยานีพลแสนนางสาวกิษยานีพรหมานะครับ นำโดยท่าน นายกบัวทองติชมครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างนะครับขบวนสีม่วงนะครับ จาก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหาดยาวนะครับ นำโดยท่านปราโมทสุทธิสนครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหาดยาว ท่านปราโมทสุทธิสนนะครับนายก ขออภัยนะครับท่านปราโมทสุทธิสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหาดยาวนะครับ ขบวนสีเขียวครับจากเทศบาลตำบลสามขาครับ นำโดยท่าน ท่านสกาวเมคาครับนายกเทศบาลตำบลสามขานะครับ ขบวนสีขาวครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลย่างคำนะครับผู้ที่เป็นคทากรนะครับ คุณมานพ คุณมานพดรสิทธิ์นะครับ ผู้ ถือป้ายนะครับสบตณัชชาโมลาและคุณทวีศักดิ์สาทองนะครับ นำโดยท่านนายก สายสมุทรสหุนินครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางคำ และขบวนสุดท้ายครับขบวนที่แปดครับเป็นขบวนสีชมพูนะครับจาก สาธารณสุขนะครับและโรงพยาบาลโพนทราย นะครับผู้ที่เป็นคทากรครับนางสาว ปาลลีนะครับปารวีทวีพจน์นะครับผู้ถือป้ายครับนางสาวณัชยา กุดบัวดงนางสาวทิพวรรณแสนวิชาครับ ขบวนนี้เป็นขบวนจากสาธารณสุขและโรงพยาบาลโพนทรายนะครับขบวนยาวที่สุดนะครับเพราะว่ามีหนึ่งแถวนะครับขบวนนี้จะใช้บุคลากรในการเดินขบวนนั้นเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานตลอดเวลานะครับ ต้องขอขอบพระคุณ